มาเบื้องที่ตัวรถนะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นคลิปที่ว่าจัดโปรนะครับผมเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้น้ำรองเอาคันนี้น้ำรองไปเลยขออนุญาตลูกค้าเฮ็ดคลิปนะครับ ไออาร์หนึ่งลูกนะครับผมอุปกรณ์เดิมทั้งหมดนะครับผมแลกกับชุดเทอร์โบที่ผมจะให้ลงไปในชุดนี้ มีเทอร์โบนะครับผมมีขึ้นเขา <coughs> มีทอยอินเตอร์ด้านล่างแล้วก็หัวฮิตแล้วก็ วัด boost แล้วก็ ระบายไอพร้อมจุกซิลิโคนนะครับผมแล้วก็ <coughs> ส่วนราคา remap ก็เดี๋ยวมาคุยกันเอานะครับผมค่าไฟเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น จะถ้าเป็นง่ายค่าย ง่ายค่ายแต่ผมปิดเฉพาะอ่าไอ สเต็ปมอเตอร์ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นรถเดิมก็เดี๋ยวล่างจูนไม่ให้เบิดเลยจะเป็นคันเร่ง ดีแม็ก เบิร์นตัดนะครับแล้วก็ ปิดสเต็ปมอเตอร์ให้นำนะครับผมแล้วก็ boost ที่ผมจะใส่นะครับอยู่บ่เกินสามสิบน้อยๆเด้อบ่อยากให้ใส่หลาย เดี๋ยวเทอร์โบข่อยจิบ่ทนรับประกันไว้มันสิขาดทุนนะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งให้สเต็ปเบิ่งฟังเสียงสเต็ปจักน้อยหนึ่ง อันนี้ไฟจูนทีมงานเพื่อนนี่เดี๋ยวบ่แม่นของข่อยเด้ได้สิว่าของข่อยอีกอันนี้ตั้ง boost ให้เพื่อนนะครับผม อันนี้ remap บ่แม่นของข่อยต้องบอกก่อนว่าของเพื่อน นะแต่ว่าข่อยมารีวิวจุด test เทอร์โบสู่ฟัง หนึ่งท้ายชุดเทอร์โบนั่นว่าที่ได้ชุดหยังเนี่ยเทอร์โบเดิมแรกเด้อถ้าเป็นไอ้ตัวดีโวตัวทั่วไปก็เข้ามาคุยกันนะครับผม สำหรับเทอร์โบรถผู้ใดที่บ่ทันขาด ใส่งานดีๆครับมาได้ก็เอามาเลย ขอแบบบ่ทันลือนะบ่แม่นมาไปลือใส่มาแล้วบ่เอานะ หรือว่าถ้าถอดมานี่ก็มาคุยกันอีกกรณีหนึ่งนะครับผมพี่จะได้ไฟล์ remap ได้อย่างพร้อมครบทุกอย่าง ถ้าขออยากเบิ่นตัดเด้อ ตาผมมา <coughs> ถ้าเป็นสเต็ป <coughs> ที่ว่าเขาปิด ปิดเร่งให้เนี่ยไฟมันจะบ่โชว์นะครับผมเนี่ย ไฟมันจะบ่โชว์ <coughs> เนี่ยไฟมันจะบ่โชว์เลยอันนี้กรณีที่ปลด วี เอ็น นะผมคันเร่งก็จะแว่นเนี่ยพี่ อ่ะฟังเสียงเบิ้ลตัดนะครับผมด้านหลัง ถ้าบูทถ้าบูทยี่สิบจะไหลประมาณสามสิบปอนด์นะครับผมเราก็จะได้วัดบูทโต หน้าขาวแบบนี้รอๆนะครับผม
ราคาหน้าดำนี่โดน
เออให้ทุกหน้าแค่นั้นแฮชแท็กอูดังนี่คมนาซอยสามจังหวัดระยองเพจเฟซทิกตอกหน้าผม ขอสิบคันพอเพราะว่าเดี๋ยวจะโละเทอร์โบเอมาหาทั้งเบิดเลยออกแล้วผมจะตั้งหลอดใหม่เข้ามาแทนนะครับ จะเป็น เอ ห้า ก็ได้จะเป็นสี่หกก็ได้ผมจะทำชุดนี้ออกมาแค่สิบคันก่อนนะครับผม <coughs> อันนี้เอาตัวนี้เป็นตัวน้ำรอง test ก่อนเพราะว่าต้องตั้งขึ้นเพราะทอไม่แล้วก็ เฮ็ดชุดคิดขึ้นมาใหม่อีกหลายอย่างนะตัวนี้ง่ายเขาขึ้นด้านบนพร้อมบอกก่อน ง่ายเขาขึ้นด้านบนพร้อมถ้าเชื่อเนี่ยขอเอาเองนั่นด้วย เย็บเอาน็อตทุกตัวแล้วมีละแอร์แท็กอูดังนี่ครบพัฒนาซอยสิบสามจังหวัดระยองเพจเฟซทิกตอกยูทูบสวัสดีครับ